อย่าลืมกด subscribe รายการ ARIGATOU Go I Must ทางช่อง JapanX TV Official ด้วยนะคะ
รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แก คุยกับนัตตี้ก่อนสิ
เอ้ย
ฮัลโหล หนาว
โอ้ยสกีสนุกมากแก
โอ้ยอยากเล่นสกี
เป็นไงล่ะโอด
กำลังจัดกระเป๋าแล้ว
โอ้ยแต่เราไม่อยู่อ่ะเซ็งเราไปทำงาน
อ้าว เฮ้ยเสียดายไม่เป็นไรฉันวางแผนเที่ยวยูซาวะโตกามาจิไว้ใหญ่
ดูดู ดีค่ะ
จะมาถึงกี่โมงอ่ะ
ถึงประมาณน่าจะเช้าเช้าอ่ะเดี๋ยวไลน์ไปนะ
โอเค งั้นเดี๋ยวคุยกัน
โอเค
เจอกัน
เจอกันนะ
บาย โอ้โห ดูหมวกนางสิ
เหนื่อยพร้อมเลย แกมันเหมือนแบบฉันเป็นแม่มดอะ
เล่นอะไรเป็นเด็กเลยแก้ว
ใช้คาถาเข้าไป
ดูดูทำดูทำ
มาเล่นสิมาเล่นสิ
โอ้มันเลยกึกกึยมันเลยกึกกึยมันเลยกึกกึยเพียง
โอ้มันเลยเดี๋ยวเมื่อกี้ใครด่าฉันนะไปละ
อยากเล่นด้วยอ่ะ
ช็อกช็อกแบบงง แก เราว่าเราแบบอาจจะกลับมาทั้งอาทิตย์อะเพื่อมาสกี
กลับมาที่นี่เหรอ
อืมเราอยากสกีแบบจุใจอะ
จะกลับไปเป็นแบบ expert เลยว่างั้น โอ้โห ไม่ธรรมดา เอ้ย ไม่งั้นเดี๋ยวนี่แกกลับก่อนไง เดี๋ยวเราแบบว่าบางทีอาจจะต้องเจอหิมะต่อ ต้องไปไฟกับนัตตี้ต่อ
เออให้นัตตี้เอามาก็ได้มั้ง
หิมะอ่ะ ใช่ เดี๋ยวยืมแก ถ้าเกิดว่าบางอันไม่พอเดี๋ยวไลน์บอกนัตตี้ให้นัตตี้เตรียมมาให้
ที่ ที่ขาดก็พวกหู
เออ
หมวกที่ปิดหน้า
ที่ปิดปากปิดจมูก
บังลม แล้วก็ถุงเท้าอ่ะเยอะๆเราว่าจริงๆเล่นกีฬาในหิมะไม่ต้องใส่ข้างในหนามากก็ได้เพราะมันจะร้อน
อ๋อรองเท้าโอเคโอเคอยู่ เพราะเดี๋ยวมันจะร้อนเนอะ
จากโรงแรมนาสปานะคะ เราใช้บริการแท็กซี่ค่ะ วิ่งตรงจากโรงแรมนะคะไปยัง Snowmobile Land ยูซาวะค่ะ ใช้เวลาแค่ประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นเอง
เริ่มไม่ได้ยินละ หูอื้อ
หัวมันหนักไปหมดเลยอะ
ค่ะ
และอีกหนึ่งกิจกรรมสุดมันนะคะสำหรับคนชอบหิมะเนี่ยก็คือ Snowmobile นั่นเองแหมการขี่ Snowmobile นะคะที่นี่ Snowmobile Land Yuzawa เขาก็มีบริการเช่าขี่เจ้า Snowmobile ในราคาที่ไม่แพงเลยนะคะแหมใครที่ชอบความเร็วชอบอะไรที่แบบมันๆอะไรเงี้ยลูกแก้วแบบแนะนำว่าต้องลองดูนะคะ การขี่ snowmobile นะคะก็ไม่ยากเลยค่ะ มันก็จะคล้ายๆขี่มอเตอร์ไซค์นั่นแหละ ก็จะมีคลัตช์มีคันเร่ง มีเบรกให้เรานะคะ แต่ในความรู้สึกลูกแก้วมันจะมีความมั่นคงมากกว่านะ เพราะว่าอย่างมอเตอร์ไซค์เราต้องทรงตัวเยอะ อันนี้คือเราแค่นั่งแล้วเราก็บิดไปเรื่อยๆ
โอ้ไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะอุตส่าห์เห็นเขาบอกว่าคนอื่นช้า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 ๆแล้วนึกว่าโอเคเนี่ยนะโอ้โห รอดแล้ว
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 เมื่อกี้นี้แบบตัวเกร็งเลยอะแบบ
จะหล่นเมื่อกี้เหมือนเจอหลุมเลย